ເຮລໂລ ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน ມື້ນີ້ສາວວອນຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງทางด่วนซ้อนทางด่วนทุกคน ที่จะสร้างขึ้นใหม่ในใจกลางเมืองนั่นเอง ແຕ່ກ່ອນອື່ນໝົດເນາະ ສາວວອນກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳທຸກໆທ່ານເດີ້ ເນື່ອງຈາກວ່າສາວວອນຢູ່ໃນຊຸມຊົນເນາະ ກໍອາດຈະມີສຽງເລັດລອດເຂົ້າມາ ອາດຈະເປັນສຽງຄົນ ສຽງສັດ ສຽງເປັດ ສຽງໄກ່ ຫຼືວ່າສຽງເຄື່ອງຈັກອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ກໍต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ເນາະ ສາວວອນກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄປເບິ່ງວ່າທາງດ່ວນຊ້ອນທາງດ່ວນເນາະ ຈະເປັນແນວໃດ ເພິ່ນຈະເຮັດແນວໃດ ຈະມີວິທີການແນວໃດ ອອກແບບດີໄຊແນວໃດ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄປເບິ່ງເປັນຄວາມຮູ້ເນາະ. ສາວວອນກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ້ເຈົ້າຂອງຊ່ອງເນາະ ຊ່ອງມີສາລະເນາະ ທີ່ສາວວອນເອົາຄລິບມາຣີແອັກຊັນແບບນີ້ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ດຽວສາວວອນຈະຂໍຄັດລອກລິ້ງໄວ້ດ້ານລ່າງ ເຜື່ອທຸກຄົນຢາກໄປເບິ່ງຄລິບເຕັມໆ ຫຼືວ່າໄປກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງເພິ່ນໄດ້ເລີຍ. ສາວວອນຂໍອະນຸຍາດເຜີຍແຜ່ຄລິບນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເປັນຄວາມຮູ້ເດີ້. ໄປເບິ່ງຄລິບພ້ອມໆກັນກັບສາວວອນເລີຍ Let's go. ວ້າວ
ใหม่ โครงการทางด่วน 2 ชั้นดับเบิลเดค
โอ้โห
ที่สร้างเป็นถนน 2 ชั้นซ้อนกันไปบนถนนเส้นทางเดิม จะมีความพิเศษอย่างไร สร้างอยู่ที่ไหน เพื่อจุดประสงค์อะไร
ทางด่วนสองชั้นสร้างใหม่ใจกลางกรุง
ไปดูกันเลยครับ
มีสาระ
ปัญหาการจราจรติดขัดตลอดทั้งวันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะในช่วงจากทางต่างระดับพญาไท มุ่งหน้าออกนอกเมืองไปทางด้านงามวงศ์วาน
โอ้โห
ที่พบว่า
ทุกคน
การจราจรหนาแน่นทั้งในและนอกชั่วโมงเร่งด่วน
ລົດຕິດຫຼາຍເນາະ
ข้อมูลระบุว่า
ເສັ້ນທາງ
บริเวณทางต่างระดับพญาไท
ขนาด
มีปริมาณการจราจรเฉลี่ยกว่า 400,000 คันต่อวัน ในขณะที่เส้นทางสามารถรับรองปริมาณรถได้เพียง 300,000 คันต่อวันเท่านั้น ทำให้ต้องรับภาระด้านการจราจรทั้งหมด ทั้งนี้จากการศึกษาพบว่า ปัญหาการจราจรติดขัดบนทางด่วนจะสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจมากถึง 7,000 ล้านบาทต่อปีเลยครับ ในปัจจุบัน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือ กทพ. ได้ศึกษาความเหมาะสมและความเป็นไปได้ของโครงการก่อสร้างทางด่วนชั้นที่ 2 งามวงศ์วานพระราม 9 หรือโครงการทางด่วน 2 ชั้น ดับเบิลเดค เพื่อแก้ปัญหาการจราจรบนทางพิเศษศรีรัช ช่วงงามวงศ์วานพญาไท พระราม 9 ซึ่งประสบปัญหาการจราจรอย่างหนักแบบชนิดเข้าขั้นวิกฤต ทั้งในและนอกช่วงเวลาเร่งด่วน โดยพื้นที่ศึกษาของโครงการครอบคลุมพื้นที่จังหวัดนนทบุรี คืออำเภอเมืองนนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ได้แก่ เขตบางซื่อ เขตจตุจักร เขตพญาไท เขตดุสิต เขตราชเทวี เขตดินแดง และเขตห้วยขวางครับ
ว้าว
ผลการศึกษาพบว่า โครงการทางด่วนสองชั้น หรือดับเบิลเดค เป็นถนนทางด่วนที่มีโครงสร้างเป็นแบบลักษณะพิเศษ มีเส้นทางซ้อนอยู่บนทางพิเศษศรีรัช หรือทางด่วนขั้นที่ 2 เดิม มีจุดเริ่มต้นบริเวณทางแยกต่างระดับงามวงศ์วาน ไปจนสิ้นสุดโครงการที่บริเวณถนนพระราม 9 รวมระยะทางทั้งหมด 17 กิโลเมตร เป็นทางด่วนที่มีสองช่องจราจร ซึ่งถ้าหากรวมทิศทางทั้งไปและกลับ จะมีทั้งหมดสี่ช่องจราจรครับ สำหรับโครงการสร้างทางด่วนสองชั้น หรือดับเบิลเดคนี้ จะแก้ปัญหาการจราจรติดขัดจากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดนนทบุรี โดยจะมีด่านเก็บค่าผ่านทางจำนวนสองที่ คือ ด่านเก็บค่าผ่านทางบริเวณประชาชื่น และด่านเก็บค่าผ่านทางบริเวณมักกะสัน สามารถเริ่มก่อสร้างโครงการได้ในปี 2568 และจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการได้ในปี 2573 ใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 35,000 ล้านบาทครับ โครงการทางด่วนสองชั้น ดับเบิลเดค มีทางขึ้นลงจำนวนสี่จุดดังนี้ครับ จุดที่ 1 ทางขึ้นลงของจุดเริ่มต้นโครงการอยู่ที่บริเวณถนนงามวงศ์วาน จุดที่ 2 ทางขึ้นลงบริเวณถนนพหลโยธิน จุดที่ 3 ทางขึ้นลงจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณโรงพยาบาลพระราม 9 และจุดที่ 4 ตำแหน่งที่มีเฉพาะทางลงอย่างเดียวที่บริเวณทางแยกต่างระดับมักกะสันครับ ล่าสุด โครงการสร้างทางพิเศษยกระดับชั้นที่ 2 งามวงศ์วานพระราม 9 หรือโครงการทางด่วนสองชั้นดับเบิลเดคนี้ ได้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในครั้งที่ 3 หรือการปัจฉิมนิเทศโครงการ ภายใต้งานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการแก้ไขปัญหาการจราจรบนโครงข่ายทางพิเศษระยะที่ 1 แล้วครับ การก่อสร้างโครงการทางพิเศษยกระดับชั้นที่ 2 ช่วงงามวงศ์วานพระราม 9 หรือทางด่วนสองชั้นนี้ ทางรัฐบาลไม่ต้องมีการลงทุนแต่อย่างใดครับ โดยจะให้ทางผู้ประกอบการที่ได้รับสัมปทานคือ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BEM เป็นผู้ลงทุนสร้างทั้งหมด
โอ้
โดยปรับลดค่าผ่านทางด่วนขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 สายงามวงศ์วานพระราม 9 ให้อยู่ไม่เกิน 50 บาทตลอดสาย แลกกับการขยายสัญญาสัมปทานทางด่วนขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 ให้บริษัท BEM ออกไปอีก 22 ปี 5 เดือน โดยระยะเวลาสัญญาที่เพิ่มมานั้น มาจากการคำนวณทางการเงิน และผลตอบแทนจากการลงทุนตามหลักวิชาการและความเป็นธรรม ซึ่งยืนยันได้ว่าจะไม่ได้เอื้อผลประโยชน์ให้กับเอกชนที่เป็นผู้ประกอบการ ในขณะเดียวกัน การเจรจาครั้งนี้ได้รายงานต่อกระทรวงคมนาคมแล้ว หลังจากนั้นจะเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบไปด้วย สำนักงานอัยการสูงสุด คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ คณะกรรมการนโยบายการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน หรือคณะกรรมการ PPP และสุดท้าย รายงานต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบ ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จ และลงนามสัญญากับเอกชนได้ภายในปี 2567 นี้ โดยจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ภายในปี 2568 ครับ
โอ้โห ทุกคน การวางแผนผังนี่คือสุดยอดเลย
สำหรับการชี้แจงข้อเท็จจริงของ กทพ. ต่อ ปปช. นั้น ระบุว่าการดำเนินโครงการทางด่วนดับเบิลเด็ค เป็นโครงการที่ช่วยแก้ปัญหาการจราจรบนทางด่วน ที่ปัจจุบันมีผู้ใช้บริการเส้นทางนี้ที่มีความหนาแน่นสูงมาก หากให้เอกชนรับผิดชอบลงทุนก่อสร้างโครงการดับเบิลเด็คทั้งหมด แลกกับการขยายระยะเวลาสัมปทานออกไป จะทำให้ กทพ. ไม่ต้องสูญเสียงบประมาณถึง 35,000 ล้านบาท กรณีที่รอให้บริษัท BEM หมดสัญญาสัมปทานในปี 2578 ก่อน ค่อยเริ่มการเจรจา หรือพิจารณาหาแนวทางแก้ปัญหา จะทำให้เกิดความสูญเสียมากขึ้นตามระยะเวลาที่นานออกไป หากมีการเปิดประมูลใหม่ เชื่อว่าวงเงินลงทุนจะมีมูลค่าสูงกว่า 35,000 ล้านบาท เพราะเป็นงานก่อสร้างที่มีความยาก เนื่องจากเป็นการสร้างทางด่วนใหม่ คร่อมอยู่บนทางด่วนเดิมที่ยังมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลา และการสร้างทางด่วนชั้นที่ 2 นี้ จะสร้างคร่อมอยู่บนถนนทางด่วนเส้นทางเดิม ซึ่งเป็นแนวเส้นทางเดิมของถนนอยู่แล้ว จึงไม่มีการเวนคืนพื้นที่เพิ่มเติม ทำให้ประชาชนที่อยู่สองข้างทางด่วนไม่เกิดความเดือดร้อนจากการเวนคืนที่ดินครับ และที่สำคัญต้องมาลุ้นกันต่อไปว่า โครงการนี้จะได้รับการอนุมัติให้สร้างหรือไม่ ร่วมคอมเมนต์ พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ
โอ้โห ทุกคนได้เห็นแผนผัง ได้เห็นโครงสร้าง โครงຮ່างเนาะ ที่จะวางแผนสร้างในอนาคต นั่นก็คือปี 2568 เพิ่นจะเริ่มก่อสร้างเนาะทุกคน แล้วคาดว่าอาจจะได้ใช้ในปี 2573 เนาะทุกคน ซึ่งใช้เวลาไปประมาณ 5 ปีเนาะทุกคน โอ้โห มาก ສ້າງทางด่วนก็ว่ายากแล้วทุกคน แล้วนี่ยังจะมาสร้างทางด่วนซ้อนทางด่วนอีก โอ้โห ยิ่งยาก ถ้าสำเร็จนี่คือ โอ้โห มาก อลังการ ທຸກຄົນ ເພິ່ນເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດ ເພິ່ນຄິດໄດ້ຈັ່ງໃດ? ນີ້ຄືແຜນຜັງ ຄືການວາງແຜນທີ່ດີຂອງເມືອງໄທ ທີ່ເຮັດໃຫ້ການສັນຈອນ ການຕິດຂັດໃນການສັນຈອນນັ້ນລົດນ້ອຍລົງ ກໍຄືລົດບໍ່ຕິດຫຼາຍ ກໍຈະເຮັດໃຫ້ບໍ່ເສຍເວລາຫຼາຍ ນູ້ນນີ້ນັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ແລະນີ້ກໍຄືເມືອງໄທເນາະທຸກຄົນ Thailand ເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ວ້າວ ສຸດຍອດ ຄວາມຄິດດີເນາະ ອັນນີ້ຄືຂໍຊື່ນຊົມ. ນັ້ນແຫຼະ ສາວວອນກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ ຝາກຊ່ອງຂອງສາວວອນເນາະ ວອນວ້າວສາວໂພນໂຮງ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວວອນແດ່ເດີ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈເນາະ ຢາກຊັບພອດສາວວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວວອນ ກໍກົດປຸ່ມຊຸບເປີແຕງໄດ້ເດີ. ທີ່ສຳຄັນເນາະ ຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ບາຍບາຍ.